ชั้นม .หนึ่ง ก็มีนะครับ New World หนึ่ง นะครับ
กันต่อหน้า สิบสี่ นะครับนะหนังสือ Smile หนึ่งวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะครับผม Unit ทู นะครับอ่านว่า Unit นะครับ U อ่านว่า U นะครับ N เท่ากับนอหนู I เท่ากับสระอีนะครับ T เท่ากับทอทหารเลยอ่านว่า Unit Unit ทู นะครับ หรือหน่วยนะครับ Unit แปลว่าหน่วยหน่วยการเรียนที่สอง เดี๋ยวคุณครูแปลเขียนคำแปลให้หน่อยนะครับ หน่วยการเรียนที่สอง นะครับ หน่วยการเรียนที่สองนะครับนะ my อ่านว่า my นะครับนะแปลว่าของฉันนะครับ S C H O O L นักเรียนคงจะอ่านถูกแล้วนะครับอ่านว่า school นะครับ แปลว่าโรงเรียนนะครับ T H เท่ากับทอทงนะครับนะ I เท่ากับสระ E N G เท่ากับงองูนะครับ ส่วน S ตัวนี้คือพหูพจน์นะครับ อ่านว่า thing thing อ่านว่า thing นะครับไม่ใช่ think thing thing แปลว่าสิ่ง แปลว่าสิ่งต่างๆ แปลว่าสิ่งนะครับ แปลว่าสิ่งของ แต่บังเอิญเติม s เข้าไปก็เลยแปลว่าสิ่งต่างๆ ดังนั้น thing แปลว่าสิ่งของนะครับ school แปลว่าที่โรงเรียนนะครับ my แปลว่าของฉัน ก็แปลว่าสิ่งของที่โรงเรียนของฉันก็คือของใช้อุปกรณ์การเรียนนั่นเองนะครับนะ นักเรียนจะแปลว่าอุปกรณ์อุปกรณ์การเรียนของฉันก็ได้ครับนะ คำสั่ง trace นะครับ ตัว T เท่ากับททหารนะครับ ตัว R เท่ากับรอเรือนะครับ ตัว A เท่ากับสระ A นะครับ แล้วก็ตัว C นะครับ เท่ากับซอโซ่ ส่วนตัว E ไม่ต้องนะครับ ตัดทิ้งไปเลย อ่านว่า trace trace เนี่ยแปลได้หลายอย่างนะครับ จะแปลว่าแกะรอย แปลว่าเขียน แปลว่าวาด แปลว่าลากเส้นก็ได้นะครับ ดังนั้นศัพท์แรกนะครับให้ trace ก็คือให้อ่าลากเส้นตามวงกลมนี่เลยครับนะ แปลว่าลากเส้นไปเลยครับ แล้วก็มีรูป ดินสออยู่นะครับนะ ก็ ภาษาอังกฤษนะครับนะอยู่ข้างล่าง ดังนั้นให้นักเรียน ให้นักเรียนตรงนี้นะครับนะ P E N C I L เนี่ยตัวนี้ให้นักเรียน trace ลงไป trace ก็แปลว่าเขียนทับ หรือแปลว่าลากเส้นตามลงไปเลยนะครับ P E นะครับ N คุณครูเขียนกับเมาส์อาจจะไม่สวยนะ C I L นะครับ อ่านว่า pencil นะครับ นี่คำอ่าน pencil P เท่ากับพอพานนะครับ E เท่ากับสระเอนะครับ N เท่ากับนอหนู C เท่ากับซอโซ่นะครับ I เท่ากับสระอี และก็ L เท่ากับลอลิงเลยอ่านว่า pencil แปลว่าดินสอนะครับ โอเคไหมครับ ต่อไปมาไม้บรรทัดนะครับ ไม้บรรทัดให้นักเรียน trace ลงไปก็คือให้นักเรียนเขียนทับลงไปนะครับ แกะรอยลงไปตัว R ตัว R เท่ากับรอเรือนะครับ ตัว U เท่ากับสระอูนะ ตัว R เท่ากับรอเรือ ตัว U เท่ากับสระอูนะครับ ตัว L นะครับ เท่ากับลอลิง E R นะครับ เท่ากับสระเอหรือสระเอนะครับนะ E R ทั้งสองตัวไปเลย ก็อ่านว่า ruler นะครับ หรือนักเรียนจะ ruler ก็ได้นะครับ แต่อ่าน ruler แปลว่าไม้บรรทัดครับ แล้วก็ให้นักเรียนลากเส้นตามเส้นประนี้ด้วยนะครับ ต่อไปมาปากกานะครับ ปากกาก็เขียนอ่า trace ก็คือเขียนทับลงไปนะครับนะ เขียนแกะรอยเขียนทับ P E N P เท่ากับพอพานนะครับ E เท่ากับสระเอ N เท่ากับนอหนู อ่านว่า pen นะครับ แปลว่าปากกาครับนะครับนะ pen ปากกา ต่อไปก็โน้ตบุ๊กนะครับนะ N นะครับเท่ากับนอหนูนะครับ O เท่ากับสระโอนะครับ T เท่ากับตอเต่านะครับนะส่วนตัว E แถมมานะครับตัว E ไม่ต้องไปแทนค่าเลยอ่านว่า note นะครับนี่อ่านว่า note B double O K B เท่ากับบอใบไม้นะครับ double O เท่ากับสระอุนะครับ แล้วก็ K เท่ากับคอควาย เลยอ่านว่า book นะครับ notebook นะครับ แปลว่าสมุดบันทึกนะครับนะ ต่อไป book เฉยๆนะครับ B double O K นะครับ book เฉยๆ B เท่ากับบอใบไม้ double O เท่ากับสระอุ K เท่ากับคอควายนะครับอ่านว่า book แปลว่าหนังสือ แล้วก็ chair นะครับ C H เท่ากับชอช้างนะครับนะเท่ากับชอช้าง A I R นะครับ A I R เท่ากับสระแอไปเลยนะครับนะ A I R แต่ว่ามีรอเรือด้วยนะครับ R คือรอเรือ อ่านว่า chair นะครับ แปลว่าเก้าอี้นะครับ แล้วก็ศัพท์สุดท้ายคือ D เท่ากับดอเด็กนะครับนะ E เท่ากับสระเอ S เท่ากับสอเสือ แล้วก็ K เท่ากับคอควาย ดังนั้นคอควายเราไม่อ่านเราก็ใส่การันซะ ก็เลยอ่านว่า desk นะครับ ออกเสียงเขิดนิดหนึ่งนะครับ desk เพราะมันมีคอควายเข้ามา แปลว่าโต๊ะหรือว่าโต๊ะเรียนนะครับ โอเคนะ คุณครูจะสอนให้อ่านแบบนี้ครับผม แล้วก็เขียนคำแปลให้ด้วย จบหน้า สิบสี่ ครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,